วันนี้นะคะอยู่ที่ สนามทดลองขับย่านร่มเกล้าสุวรรณภูมินะคะแล้วก็รถคันที่เราเห็นนี่นะ
ใส่
ชื่อรุ่นว่า
สอดเข้าไปเลยครับ ถอดรองเท้าแล้วสวมไปเลยก็ได้ครับ
Rapid SR 108 ต้องบอกว่าเขามีความน่ารักชิควินเทจนะคะ
นะครับเพราะแปะไว้เฉยๆบางทีมัน ถลายมันลื่นนะ
มาพร้อมกับขุมกำลังที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆนะคะ ราคาของเขาก่อนที่จะลดภาษีนะ 79,500 แต่ว่าได้สิทธิ์ที่มาตรการของรัฐค่ะ ลดไปอีกเกือบ 20,000 บาท สนนราคาอยู่ประมาณแค่ 60,000 นิดๆ แค่นั้นเอง แต่ต้องมาดูออปชันและส่วนประกอบของเขานะคะ มาดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ ตัวไฟ เนี่ยถ้าเราเห็นตัวไฟเนาะก็จะเป็นไฟที่ มีจุดที่จะรวมแสงเนาะทำให้รู้สึกว่าเรามีโฟกัสไปด้านหน้านะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยว ใส่อุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับขอเชิญทางนี้นะครับ ย้ายเก้าอี้กันนิดนึง
แล้วก็ วันนี้มีมาให้ดูเนี่ย2สี
ตรงนี้รถอะไรใคร
มีอัตราเร่งเนาะมีสามารถปรับโหมดเนี่ยปรับได้ถึง3โหมด
ขอเชิญตรงนี้นิดนึงครับ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ ไปลองขับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพที่ทดลองขับให้ดูด้วยนะคะ
สองคันนี้ย้ายออก
ไปทดลองขับมาแล้วรู้สึกว่า
ใช่ไหมที่ขี่
ขับดีมาก อัตราเร่งดี top speed ทำได้เนี่ย จริงๆอ่ะน่าจะทำได้เกิน100หรือเกือบเกือบ100นะ แต่ส่วนตัวขับไม่ถึงเพราะว่า
นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการขับขี่กันนะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวรถกันนิดนึงก่อนนะครับรวมถึงนะฮะ
พอเวลาเรากดปุ่มปุ๊บปูดเลยอัตราเร่งมาเต็มเลย แล้วก็เข้าโค้งดี
สนามนะครับเรื่องรูปแบบในการขับขี่วันนี้ด้วยนะครับว่าเราจะขี่กันแบบไหนยังไงบ้างนะครับ
แถมยังเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ มีที่วางสัมภาระด้านหลังด้วย
เดี๋ยวขอเชิญเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคหน่อยครับ
แอบบอกสำหรับ ไรเดอร์หรือถ้าจะขับแล้วไปขนของเพิ่ม
ไปไหนแล้ว
ขับ1ท่านนั่ง1ท่านแล้วเก็บของเนี่ย feeling ตรงเนี้ยฟังก์ชันตรงเนี้ยใช้ได้ครบ
มีกำลังทำรถอยู่นิดนึงนะครับ
แล้วก็ตัวเบาะตรงเนี้ยค่ะยังมีที่เก็บของอีกเยอะเลย
เดี๋ยวเรามาทำ
ด้านหลัง
ว่ารถทั้ง3 รุ่นของเราเนี่ย
ไฟ เป็น LED
มีจุดเด่น
สวยเลยตัวไฟเป็น LED คันนี้นะคะก็จะเป็น
ของผลิตภัณฑ์
Rapid อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ เปิดขายเปิดราคาแล้ว แล้วก็มีรถส่งมอบภายในเดือนนี้ด้วยนะคะ นี่ทุกคนดูชื่อรุ่นนะ SR09 เป็น Rapid ต้องบอกว่าสีนี้สวยมาก สียอดนิยม สีแดงสด ราคาเขาก่อนที่จะลดภาษี 86,000 เช่นเดียวกันก็ลดไปเกือบเกือบ 20,000 19,000 ปลายๆละค่ะ ก็ตีว่าก็จะเหลือแค่ 66,000 คร่าวๆเนาะเหลือ 66,000 ไม่พอยังมีแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง มีพรบอีกนะคะ แล้วก็ มีรายละเอียดของแถมอื่นอีก แอบอุบไว้บ้างเพราะว่าถ้า สนใจแล้วเนี่ยอยากให้ติดต่อมานะ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูสักนิดไหม เท่ไหมคะทุกคน ต้องบอกว่ามันมีระบบที่ safety อันหนึ่งมากๆเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ปลดขาตั้งอันเนี้ย รถอะมันจะไม่ไป ขั้นตอนก็คือขึ้นรถปุ๊บ เก็บ ตัว stand นี่ก่อน แล้วก็มันก็คือจะเป็นการแสดงว่าให้เราเนี่ยพร้อมแล้ว แล้วก็กดเบรก กับตัว P พร้อมกัน แล้วก็ไป ขับง่ายขับสนุก ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาก
มีคำถามไหมครับ
เพราะว่าการใช้พลังงานทั้งหมด
มีคำถามไหมครับ
ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเกือบ100 กิโลค่ะทุกคน
เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรา
เราไปกลับบ้านที่ทำงานเนี่ย feeling ขับ 10-20 กิโลเนี่ย 3-4 วันกว่าจะชาร์จครั้งหนึ่งเนาะต้องบอกว่า
เข้าใจกับตัวรถแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ สนามนะครับที่เราจะขับขี่ทดสอบกันวันนี้นะครับ
อยากให้เปิดใจมาลองใช้กัน
ที่เห็นนะครับบนบอร์ดเนี่ยครับก็คือผังสนามทั้งหมดเลยนะครับ
อัตราเร่งดีมากแล้วทุกคนจะลืมมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันไปเลยค่ะ
เราจะมีสถาน
Felo นะคะ
เจ้าที่พร้อมนะครับโอเคสัญญาณ
FW07 เนาะเขาก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 สี
เชิญครับ
สีเขียวดำและสีดำเขียว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับขับตามกันไปก่อนนะครับช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ก็จะดูว่าเฉดไหนสีอะไรเยอะหน่อยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเขียวดำ
ระหว่างที่ขับไปนะครับลองเช็คคันเร่งดูนะครับเช็คเบรกดูนะครับ
เช่นเดียวกันค่ะมีตัว stand safety ปลด stand ก่อน แล้วก็ค่อยเปิดสตาร์ท Ready go ถ้าถามว่าแบรนด์
ใส่รัดคางให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
FELO นะคะกับแบรนด์ Rapid เนี่ย แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ายอื่นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มองเรื่องของ after sale เนาะการดูแลหลังการขายแล้วก็
แนะนำนะครับว่าสายรัดคางที่ใส่นะครับให้ใส่ไว้ใต้คางนะครับไม่ได้ใส่ไว้ที่ปลายคางนะครับ ใส่ไว้ที่ปลายคางเดี๋ยวมันจะหลุด
การรับประกันนะคะตัวรถเขาเนี่ยค่ะกล้ารับประกันโครงสร้างถึง
ได้ง่ายๆนะ
8 ปีเต็ม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทั้งคันนะคะเอามาประกอบในประเทศไทยนะ ไม่ใช่หยิบมาเป็นคันๆจากที่จีนนะเรามีโรงงานประกอบในไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยหายห่วงเลยเรื่องคุณภาพการประกอบอยู่แล้วให้เรามั่นใจได้แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ค่ะก็รับประกันยาวนานกว่า
เลื่อนรถได้เลยครับ แล้วก็รอบแรกนะครับ
ค่ายอื่นทั่วไปนะอันนี้ข้อมูลมาใหม่ๆเลย
ไม่ต้องรีบนะฮะ คือค่อยๆขับตามมาแชร์ไปก่อนนะครับ
แบตเตอรี่ค่ะ รับประกันถึง5ปี 50,000 กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ย
ลองเช็คนะครับเช็คคันเร่งนะครับ
สบายใจหายห่วง ไม่ต้องรู้สึกว่าขับไปปี 2 ปีแล้วแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้แล้วที่เหลือมอเตอร์ไซค์เราจะไปทิ้งที่ไหนโครงสร้างรับประกัน 8 ปีแบตเตอรี่รับประกัน
เช็คเบรกดูก่อนนะครับ ลองเปิดคันเร่งดูนะครับ สร้างความคุ้นเคยครับความคุ้นชินกับตัวรถก่อน
5 ปีต้องบอกว่าทุกๆค่ายเนาะที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่มีใครกล้ารับประกันขนาดนี้และยังไม่มีใครมีโรงงานที่มาประกอบในไทย
นะครับแล้วผู้ขับขี่ในชุดต่อไปนะครับชุดที่6 นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ก็อยากให้ลองมาสัมผัสดูทั้ง 2 แบรนด์นะคะ
10ท่านด้วยกันนะครับชุดที่6
Felo ก็จะเป็นแบรนด์ที่ออกสไตล์ racing หน่อยขับแล้วก็จะรู้สึกว่าตอบสนองทันใจมากแต่ถ้าเน้นใช้งาน มอเตอร์ไซค์ feel ที่จากเดิมที่เราเคยขับอยู่
รอบแรกเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ
ที่นั่ง 2 คนได้
จับความรู้สึกของคันเร่งให้ได้ก่อนนะครับ
ที่ในแบรนด์อื่นๆที่เราเคยเห็นในประเทศไทยเนาะ
เพราะว่าที่บอกนะครับรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันเนี่ย
ก็อยากให้ลอง Rapid ดูเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ในราคาที่จับต้องได้
มันอาจจะ มีความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ
60,000 แต่ว่าได้มอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ EV ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกต่อไป ไม่มีเรื่องจุกจิก ไม่ต้องมีน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำยาหม้อน้ำเพราะทั้งหมดเนี่ยเขาไม่มีเครื่องยนต์แล้วมีแต่มอเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้งานแบบยาวๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายหลังการขายที่สำคัญไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะทุกคน
ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวขับตามมาเชลไปก่อนนะครับค่อยๆไปนะครับ